ดินข้าราชการเจ้าหน้าที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสว่างแดนดินในการที่จะเล่นกีฬาวันนี้ขอชื่นชมเชื่อมั่นว่าวันนี้น้องๆทั้งหลาย เสียเหงื่อเพื่อกีฬาดีกว่าจะไป
หน้าที่ทีมชาติไทย ซึ่งตรงนี้
ยกมือครับมิดฟิลด์
สีชมพูได้บอลทางหมายเลข20ของสีฟ้า เพื่อนอย่าไม่ทำทีมมาให้เอาละครับล็อกมาแล้ว กึ่งยิงกึ่งโยนครับลูกนี้เนี่ยผู้รักษาประตูคว้าไว้
ทางจังหวัดสกลนครคงไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องที่จะได้นักกีฬาหรือไม่ได้นักกีฬาแต่เรามุ่งหวังว่าในการจัดการคัดเลือกในครั้งนี้จะก่อให้เกิดกระแสในการที่จะทำให้เยาวชนลูกหลานของคนอีสานได้ตื่นตัวในเรื่องของกีฬาฟุตบอลแล้วก็เชื่อมั่นว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะก้าวต่อไปเพื่อให้ ลูกหลานของชาวอีสานได้ตระหนักถึงคุณค่าของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ห้องน้ำห้องส้วมทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศ
แบบมวลกระดูก
ล็อกแล้วไหลให้ศูนย์หน้าหมายเลข3กระแทกทำชิ่งสวยครับผู้เล่นหมายเลข1ไหลไปประตูที่1ยังไม่มา
2 3 ค้างไว้ครับ